ด้วยเลยครับ
อยู่บ้านเนนเป็นยังไงบ้าง
น่ารักว่ะ แจน
เป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นไร
เจ้าของร้านนี่ยังเด็ด ไปขี้ก่อนนะเฮ้ยใครไปขี้กูว่า ไอ้นนท์เข้าน้ำช่างแม่งเถอะปล่อยแม่งไป ยุ่งแม่งไม่เข้าเบ้าหน้ารู้แต่น้ำรู้แล้ว เกลียดแม่งหมาไอ้เหี้ยมันหน้าเรา
เป็นไรอ่ะเอาดีๆทะเลาะกับแฟนปะเนี่ย
เปล่า เปล่าอ่ะ
เฮ้ยออดดังแล้ว ขึ้นห้องเถอะเดี๋ยวเขาไปประชาสัมพันธ์ก่อน
โอเค
เนี่ยแม่งไม่เข้าเบ้ากูเลยเฮ้ยพวกมึงไอ้เหี้ยเด็กเนี่ยไม่เข้าเบ้ากูเนี่ย
จับซะแล้วล่ะ
เฮ้ยเขียนต่อไปเฮ้ยแว่นดูต้นไม้กูดีๆนะเว้ย
เออมึงไม่ต้องกลัวหรอก
เออดีๆเนี่ย เฮ้ยเขียนต่อ
เฮ้ยพวกมึง
ใครเขียนตัวบ้างกูไม่ได้ทำเว้ย
ป่ามือกูสะอาด
เฮ้ยไม่เที่ยวไหนวะ
เฮ้ยแจนเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
มีอะไรหรอ
คือเมื่อวานเนี้ยเราไปเซ็นทรัลมาเราเห็นเฟรมเดินอยู่กับน้องเว็บม.4 ว่ะ
จริงเหรอ
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งแกแต่ดูๆแล้วก็เหมือนเฟรมนะ
ไม่รู้สิยังไงก็ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้นะ
สรุปเมื่อวานเนี้ยไปกับน้องเบบจริงๆใช่ปะ
อะไรก็บอกไปแล้วไงว่าแค่เจอเฉยๆ
แค่เจอเฉยๆแล้วจะไปเดินด้วยกันได้ยังไง
เออก็แล้วแต่แจนเลยอยากคิดอะไรก็เชิญเถอะ
ทำไมทำแบบนี้อ่ะเราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
ถ้าเรื่องมากนักอะก็ไม่ต้องเป็นก็ได้นะ
ทำไมเฟรมพูดแบบนี้อ่ะ
ก็ดูแจนทำตัวดิน่ารำคาญอะพอเหอะ
เฮ้ยกูว่าวันเนี้ยแกไม่สะใจเลย
มีนี่ ของเด่น
เฮ้ยดูนี่ดิโอ้ยวันนี้แม่ง โคตรดีเลยอ่ะ พร้อมนะหนึ่งสอง เฮ้ย ได้ข่าวว่าโอเคนะเว้ยเดี๋ยวเที่ยว เรื่องแย่ไม่ดีกว่า ไม่หรอ ร้องไห้หาพ่อ
ทำไมอะครับ brother ทำไมทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้
นี่มีอะไรก็บอกเพื่อนได้นะ แจน แจนเป็นอะไร แจน
ผมควรทำไงครับ brother
เต้เป็นอะไรหรอ
เรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ เหมือนกับเราไม่มีตัวตนอยู่ในนี้เลยอะ
เต้เป็นเณรนะเต้ต้องมีความสำคัญสิ
ก็เพราะมันเด็กเนรนี่แหละ ถึงไม่สำคัญอะ
ไม่จริงหรอก
แจนก็พูดได้นี่แจนมีแต่คนรักมีคนคอยสนใจ มีแต่เพื่อนที่รักแจนนั่นไหนก็รักของแจนอีกอะ
หรอ ทุกคนรักเราจริงหรอ ถ้าเขารักเราอ่ะเขาก็คงไม่ทิ้งเราไปหรอก
ทุกอย่างดูแย่ขนาดนี้อะ ทำไมไม่มีใครรักกันเลยอะ
ไม่จริงหรอกลูก
บัดเดอ
brother
ยังไงก็ยังคงมีพระเจ้าที่ยังคงรักพวกลูกเสมอนะ
แบบ brother ครับแต่เพื่อนไม่มีเพื่อนคนไหนอะยอมรับผมเลยอะ
ฟังไว้นะพวกลูกทั้งสอง ชีวิตคนเราย่อมมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้อย่างไรชีวิตเราก็เหมือนดอกไม้ที่ brother เอามานี่แหละ เกิดเติบโตแล้วก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา แต่ก่อนที่มันจะร่วงนั้น มันก็ได้ทิ้งความสวยงามความสดชื่นให้กับผู้ที่ได้พบเห็น
หนูเข้าใจแล้วค่ะบัดเดอร์หนูจะอดทนค่ะ
ผมก็เหมือนกันครับ brother สักวันผมจะต้องเป็นดอกไม้ที่แข็งแรงและสวยงามครับ
ดีแล้วลูกสู้ต่อไปนะ ถ้าลูกไม่เหลือใคร ยังไงก็ยังคงมีพระเจ้าคอยดูแล และคอยให้กำลังใจพวกลูกอยู่ อย่างพระวาจาที่ว่า เราทนทุกข์ทรมานรอบด้าน แต่ไม่อับจน เราจนปัญญาแต่ไม่หมดหวัง เราถูกเบียดเบียนแต่ไม่ถูกทอดทิ้ง
แต่ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีล้มลง
เราถูกตีล้มลง
แต่ไม่ถึงตาย ท่านที่รักทั้งหลาย เราจงรักกัน เพราะความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่มีความรักย่อมบังเกิดจากพระเจ้าและรู้จักพระองค์ ผู้ไม่มีความรักย่อมไม่รู้จักพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นความรัก และจะไม่มีใครไม่ถูกรัก